ตอนที่ 2843 ราชินีแห่งสวนลอยฟ้า แต่เมื่อบาสัมผัสฝ่ามือของแฮนเซนอีกครั้งร่างของเขาก็ระเบิดขึ้นอีกครั้งกลายเป็นดวงอาทิตย์สีดำ หลังจากการระเบิดเดิมที่บาต้องรวมตัวกันใหม่ แต่มีคนเห็นฉากแปลกๆดวงอาทิตย์สีดำที่เกิดจากการระเบิดถูกจับโดยแฮนเซนด้วยมือเดียว และถูกหยิบขึ้นมาโดยตรง ราวกับว่ามันไม่ใช่พลังงานของการระเบิด แต่เป็นลูกบอลสีดำจริงๆแฮนเซนคว้าลูกบอลด้วยมือเดียว และถือสองครั้ง ทุกคนตะลึง และดูแฮนเซนเล่นบอล ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร พลังงานที่เกิดจากการระเบิดนั้นแข็งตัวจริง หรือนี่เป็นเทคนิคทางพันธุกรรมของระบบเยือกแข็ง ไม่เหมือนฉันไม่เห็นเอฟเฟกต์แช่แข็ง ฉันกำลังจะไปนี่ควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งการรวมตัวกันในตำนานไม่ใช่ หรือ คุณรู้เรื่องไผ่ลมทุกอย่างหลังจากเวลาแข็งตัวแล้วไม่สามารถขยับได้ฉันจะเล่นแบบนี้ได้ที่ไหน มันเป็นเวลาและพื้นที่ที่จะแข็งตัว ดอลลาร์เป็นพรสวรรค์ตามธรรมชาติในเวลาและอวกาศ หรือไม่เป็นไปไม่ได้หรือความสามารถคู่เวลาและอวกาศหายากมากครอบครัวเล็กๆจะมีพรสวรรค์คู่เวลาและอวกาศมันไม่ใช่เวลาและพื้นที่เล่นแบบนี้ก็ได้เหรอในช่วงเวลาหนึ่งแม้แต่ผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์หลายคนก็ยังตกตะลึงผ้าขาวของจักรพรรดิองค์ที่สองของจักรพรรดิก็ประหลาดใจเช่นกันมันเป็นพรสวรรค์ด้านเวลาและอวกาศจริงๆหรือความสามารถทางด้านเวลาและอวกาศนั้นยากที่จะปรากฏในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันไม่ใช่หรือดูเหมือนว่ามีเพียงหลอดเท่านั้นที่มีความเป็นสองเท่าของเวลาและพื้นที่ดอลลาร์นี้เป็นสองเท่าของเวลาและอวกาศด้วยมันยากที่จะพูดมันดูเหมือนต้องใช้เวลาและพื้นที่มากผู้อาวุโสของจักรพรรดิขมวดคิ้วแมวแก่ใครไม่ควรเป็นเวลาและอวกาศที่แท้จริงมุมของวังมืดนกแร้งชรากล่าวด้วยความประหลาดใจเป็นไปไม่ได้ความสามารถสองระบบเวลาและอวกาศนั้นหามาได้ง่ายมากแมวแก่พูดอย่างนั้นใบหน้าของเขามีสีที่น่าสงสัยเห็นได้ชัดว่ามีข้อสงสัยบางอย่างแต่ความสามารถนั้นดูเหมือนคู่ของเวลาและพื้นที่นกอินทรีชรามองไปที่แฮนเซนที่ถือลูกบอลสีดำอย่างสงสัยมันพูดยากแต่มันไม่ควรแมวชรายืนกรานฉันไม่รู้ว่ามีตัวตนที่น่าสยดสยองมากมายแค่ไหนฉันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมือของแฮนเซนฉันไม่รู้ว่าพลังนั้นแย่แค่ไหนแต่ความเป็นคู่ของเวลาและอวกาศนั้นหายากเกินไปแม้ว่าหมูจะมีความสามารถเช่นนี้แต่ก็ถึงวาระมันจะเป็นหมูในส่วนดวงตาของพระเจ้าถูกทุบขึ้นเผยให้เห็นการแสดงออกที่น่าสนใจมากพึมพำกับตัวเอง ความสามารถในการควบคุมอุปกรณ์จักรวาลนี่เป็นพลังที่น่าสนใจแม้ว่ามันจะมีความเหนียวนำมากเกินไปก็ตามเช่นกันในระดับนี้มันน่าสนใจจริงๆแฮนเซนถือทรงกลมสีดำสองอันเบาๆจากนั้นโยนมันทิ้งไปทันใดนั้นทรงกลมสีดำก็บินไปยังดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายลูกบอลและระเบิดดาวเคราะห์ให้กลายเป็นความว่างเปล่าบาย่อตัวอีกครั้งและต้องการที่จะวิ่งเข้าหาแฮนเซนด้วยความโกรธแต่ฮานเซนพูดแผ่วเบาถ้าคุณกลับมาอีกคุณจะกลายเป็นลูกบอลตลอดไปบาตันรู้สึกหนาวสั่นและแม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่เกือบจะเป็นอมตะแต่ถ้าเขากลายเป็นลูกบอลรสชาติจะยากยิ่งกว่าความตาย ตอนนี้ฉันยังคงเป็นเพียงระดับพื้นฐานเดิมและฉันจะสู้กับคุณหลังจากที่ฉันได้รับการเลื่อนขั้นให้เปลี่ยนบากัดฟันแน่นและรู้ว่าไม่มีโอกาสได้ต่อสู้อีกแล้วเขาเลือกที่จะออกจากรายการยีนเทพพระเจ้าโดยตรงชัยชนะของศึกชิงดอลลาร์ครั้งนี้ทิ้งคำถามมากมายให้กับผู้มีอำนาจมากมายในจักรวาลแม้แต่ความลับเก่าๆที่ซ่อนอยู่ในความมืดก็ยังถามถึงที่มาของดอลลาร์นี้แต่คำตอบมีเพียงสองคนเท่านั้นหลังจากแฮนเซนออกจากรายการยีนและกลับไปที่สวนเขาก็เปลี่ยนกลับไปเป็นเด็กทันทีและไม่เต็มใจที่จะใช้พลังของตัวเองเมื่อกี้นี้ชื่อเทคนิคพันธุกรรมอะไรถามพระเจ้าด้วยรอยยิ้มบอกคุณทำไมแฮนเซนได้เข้าใจอารมณ์ของพระเจ้าแล้ว ผู้ชายคนนี้แทบไม่เคยโกรธดูเหมือนว่าจะง่ายต่อการกลั่นแกล้งหากคุณไม่รู้รายละเอียดของเขาแฮนเซนอดไม่ได้ที่จะปล่อยให้เขาชาเทน้ำ พระเจ้ายิ้มแฮนเซนไม่ตอบและเขาไม่ถามเพียงแค่ดูการต่อสู้ต่อไปแฮนเซนนอนบนเก้าอี้อีกตัวด้วยต้องการดูนัดต่อไปส่วนใหญ่ศึกชิงทองอยู่ในเกมที่4แฮนเซนอยากรู้ว่าเป็นโกลเด้นรีทรีเวอร์หรือไม่แฮนเซนไม่ได้สนใจว่าเกมที่2คือใคร ทีนี้พอไปดูมันก็แวบๆสิ่งมีชีวิตที่เป็นเทพ2ตัวที่2ตัวหนึ่งคือเผ่าพันธุ์ที่แฮนเซนไม่เคยได้ยินชื่อโดกชื่อโดกด้วยฉันไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตอะไรแต่สัตว์เทพอีกตัวหนึ่งเขียนราชินีแห่งสวนลอยฟ้าสวนลอยฟ้ามีสวนลอยฟ้าหลายแห่งในจักรวาลขนาดใหญ่มีราชินีองค์ใดอยู่ในสวนลอยฟ้าของฉันแฮนเซนรู้สึกแปลกๆในใจและสายตาของเขาก็มองไปที่สนามรบที่เต็มไปด้วยดวงดาวในรายการยีนเทพพระเจ้าฉันเห็นร่างที่เข้าสู่สนามรบที่เต็มไปด้วยดวงดาวรูปนั้นแปลกมาก เป็นร่างโปร่งแสงเป็นสีฟ้า เนื้อสัมผัสคล้ายเจลลี่ที่สว่างไสวด้วยแสงไฟแรง รูปเหมือนยักษ์ เมื่อร่างอีกคนปรากฏตัวในสนามรบที่เต็มไปด้วยดวงดาวแฮนเซนก็กรีดร้องออกมา และกลับกลายเป็นหวงจริงๆ หวงอยู่จริงได้รับการเลื่อนขั้นสู่ฐานเดิมเร็วขนาดนี้เชียว หรือแฮนเซนดูประหลาดใจไม่แปลกใจเลยที่ราชินีแห่งสวนลอยฟ้าผู้ประกาศตัวเองเพราะแฮนเซนเคยบอกกับมนุษย์ทุกคนแล้วว่าเขาจะไม่อ้างว่าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ไปที่สวนลอยฟ้าฉันจะใช้ชื่อนี้เพื่อเข้าร่วมในสงครามคำว่าสวนลอยฟ้าไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากนักเนื่องจากสวนดอกไม้ดั้งเดิมในสวนลอยฟ้านั้นสู้ไม่ได้เก่งและดูเหมือนจะไม่มีความแข็งแกร่งถึงแม้จะมีเทพก็ตามก็ประมาณว่าไม่มีอะไรให้ดูมากนักมันเป็นโดที่ทำให้เกิดความสนใจอย่างมากโดเรกฉันไม่ได้คาดหวังว่าเผ่าพันธุ์นี้จะยังคงมีอยู่ไม่ใช่หรือที่บอกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วที่วังเทียนสระเอทียนดอลลี่สูญพันธุ์ง่ายมากพวกมันเป็นครอบครัวเดียวตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่พวกมันค่อยๆแยกออกเป็นครอบครัวได้แต่ดูเหมือนว่าดอนลี่ตัวนี้น่าจะเติบโตได้ไม่นานดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงฐานดั้งเดิมเท่านั้นโดลเก่งในการแยกพลังงานแม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่งเท่าเทพทำลายล้างของบาแต่ก็แย่มากเช่นกันคาดว่าราชินีแห่งสวนลอยฟ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้คำของราชินีใช่ฟรีหรือเปล่าผู้ชายคนนั้นกล้าเกินไปเมื่อทุกคนพูดคุยกันพวกเขาเห็นดอนลี่พร้อมกับโซ่สีน้ำเงินที่น่ากลัวและต่อยราชินีด้วยหมัดราวกับว่าโลกทั้งใบเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าหวงจริงๆตัวเล็กมากต่อหน้าดอนลี่ตัวใหญ่แต่ในวินาทีถัดมาขาเรียวของจักรพรรดิจริงถูกยกขึ้นและพวกเขาก็เผชิญหน้ากับดอนลี่โดยตรงราวกับขวานต่อสู้